สวัสดีค่ะ พบกับ Survivalthailand เช่นเคยนะคะ วันนี้ Survivalthailand มาพร้อมกับแบรนด์น้องใหม่ ที่เราน้องใหม่สำหรับเรานะคะ ที่เราเพิ่งนำเข้ามาครั้งแรกนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาชมไปด้วยกันนะคะว่า แบรนด์นี้นะคะ แบรนด์ อ่านว่าอะไรอะเคิร์กหรือเปล่า ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ อันนี้อาจจะยังไม่ค่อยคล่องสักเท่าไหร่กับแบรนด์นี้นะคะ ยังใหม่สำหรับเรามากนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าในกล่องสีเขียวกล่องนี้เขาจะเฟี้ยวแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ กับตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นทรง กูริกูกริ ใช่ไหมอ่ะ ตัวนี้นะคะ แบรนด์นี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็น Fixed Blade Knife ก็คือเป็น มีด ใบตายเหมือนกันเนี่ยค่ะ แต่เป็นทรง shape ที่เป็น curve นะคะ ที่เขาเรียกกันก็คือ กูริไหมอ่ะ อ่านออกเสียงถูกไหม นะคะ ก็คือเขาเขียน KUKRI เนี่ยค่ะ กูริกูรินะคะ ตัวนี้เป็นคาร์บอนนะคะ เป็น carbon steel นะก็คือมีดเนี่ยเป็นเหล็กคาร์บอนนะคะ แล้วก็ด้ามเนี้ยก็คือฉีดขึ้นรูปนะคะ เป็นด้ามยาง ด้ามเหมือนด้ามยางนะคะ ความยาวใบมีดอยู่ที่ 10.56 นิ้วนะคะ ความยาวรวมของเขาอยู่ที่ 15.87 นิ้วนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 400 กรัมนะคะ ความยาวรวมอยู่ที่ 14.7 นิ้ว ใบมีดอยู่ที่ 10.56 นิ้ว ส่วนซองเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ โฟกัสไม่เอ่ยนะคะ อันนี้เป็นลอง ฝุ่นในอากาศนะคะเนี่ย <laughs> ไม่มีอะไรนะคะ เห็นเป็น รอยๆนี้ก็คือเป็นคราบถุงที่เขาแบบใส่มาให้เรานะคะ ด้ามเนี้ยค่ะที่บอกว่าเป็น injection นะคะ ฉีดขึ้นรูปนะคะ เป็นเหมือนด้ามยางนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เจาะรูมาให้นะคะ ตรงนี้ก็คือเป็น เลเซอร์แบรนด์ของเขานะคะ ด้ามยางอันนี้เจาะรูทุก เหมือนทำเป็นแบบ insert นะคะ ใส่ insert ลงไปในโมน <laughs> แล้วก็ฉีดขึ้นรูปอย่างนี้เลย อันนี้นะคะ ซองเขาก็จะเป็นซองผ้า โพลีเอสเตอร์อย่างนี้ นะคะ ใส่ซอง ด้านนี้ก็มีเลเซอร์ จับก็ ไม่ใหญ่เกินไปอะค่ะกับทรงมีดเขา น้ำหนักก็จะทิ้งลงไปด้านช่วงนี้เนาะ เพราะว่าท้องมีดตรงนี้เขา กว้างกว่า ค่ะกับแบรนด์นี้นะคะสำหรับ มีดทรงกูรินะคะ แบรนด์นี้ความยาวมีดแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะความยาวมีดอยู่ที่ 10.56 นิ้วความยาวรวมอยู่ที่ 15.87 นิ้วนะคะมาพร้อมกับซองผ้าโพลีเอสเตอร์อย่างนี้นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะท่านใดสนใจก็ หาไว้ใช้ได้ค่ะ นะคะกล่องเขียวๆแบบนี้นะคะอันนี้เขาไม่มีฝักกระดาษใส่มาให้นะคะเขาจะเป็นแบบ หุ้มพลาสติกตรง ใบมีดเขามานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะกับมีด แบรนด์ นี้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปจาก Survivalthailand นะคะไม่อยากพลาดคลิปต่อๆไปรุ่นใหม่ๆมีดรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมารีวิวให้ชมกันนะคะก็ฝากกด Subscribe กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะช่อง Survivalthailand นะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่แนะนำบอกต่อแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เรานะคะสำหรับคลิปนี้ กูริเล่มนี้ ลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ